สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับวันนี้ Siam Channel นั้นจะพาทุกท่านมาส่องดูนะครับเหรียญ นะครับที่มีมูลค่า สูงถึง50ล้านบาทนะครับเขาดูกันตรงไหน แจ็คพอตนะฮะเกือบแตกแล้วนะครับในส่วนของเหรียญแบบนี้นะครับที่ เพื่อนๆนะฮะหลายคนอาจจะมีไว้ในมือแต่ไม่ได้สังเกตดูนะครับวันนี้ Siam Channel จะพาทุกท่านมาเรียนรู้จุดสำคัญที่ นะครับจะทำให้เหรียญนี้นั้นมีราคาสูงถึง50ล้านบาท นี่เป็นของเพื่อนๆนะฮะที่ส่งเข้ามานะครับนะฮะแจ็คพอตจะแตกหรือเปล่านะครับมาดูกันว่า จุดไหนนะครับที่ทำให้มีราคานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้จะพาทุกท่านมาดูว่าของแท้ของปลอมของเทียมนั้นเขาดูกันอย่างไรแน่นอนครับเหรียญนี้นั้นเป็นเหรียญจีนนะฮะเป็นเหรียญจีนนะครับรุ่นเก่านั่นเองนะครับหลายคนก็คง เคย เห็นมาแล้วนะครับว่าเราทำคลิปออกไปนะครับแต่บางท่านนั้นก็ยังเกิดข้อกังขาแล้วก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วดูยังไงนะฮะของจริงของปลอมนั้นเขาดูกันแบบไหนนะครับก็มีเพื่อนๆส่งเข้ามานะครับหนึ่งท่านนะฮะ นี่ครับ จะแตกหรือเปล่านะแจ็คพอตนะครับ50ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะให้ท่านตั้งข้อสังเกตนะครับว่า นะครับจุดไหนอย่างไรของแท้ของเทียมครับมาดูกันครับในส่วนของเหรียญที่เป็นของแท้นั้นเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ จุดที่แตกต่างกับเหรียญนี้นั้นเป็นอย่างไรเพื่อนๆสังเกตดูบริเวณนี้นะครับ บริเวณที่เป็นเส้นผมเนี่ยนะฮะ เส้นผมเนี่ยที่เป็นเล็กๆนี่นะครับนี่คือที่เพื่อนๆส่งเข้ามานะครับ นะครับส่งเข้ามาให้ดูนะครับจากคุณอะไรนะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนิดนึงนะฮะจาก คุณพี่อมรินทร์นะฮะจากอมรินทร์นะครับส่งเข้ามานะครับก็แอบดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับว่าแจ็คพอตแตกหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับมาดูกันนะครับ ก็คือในส่วนของนะฮะที่บริเวณเส้นผมเนี่ยนะครับของคุณพี่เขาจะเป็นเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงของคุณพี่เขาจะเป็นแบบเป็นจุดๆนะครับแต่นะครับตรงที่เป็นของแท้นะครับที่ ถือว่าเป็นของแท้และก็ราคาแพงนั้น จะมีข้อแตกต่างอยู่นะครับเพื่อนๆสังเกตดูเส้นผมสิครับ จะเป็นเส้นๆออกมาเห็นไหมครับนี่ฮะเป็นเส้นๆออกมานะครับ นี่ฮะสังเกตดูบริเวณนี้ด้วยนะครับความคมชัดของเส้นผมเนี่ยนะครับ จะเป็นเส้นๆนะฮะตรงขึ้นนะครับเหมือนเส้นผมที่เราตัดผมนะฮะแต่ว่าของคุณพี่เนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นจุดนะครับจะไม่ใช่เป็นเส้นๆขึ้นไปนะครับส่วนที่เป็นของแท้เนี่ยจะเป็นเส้นๆขึ้นไปนะครับแล้วก็บริเวณ ท่านสังเกตดูนะครับ บริเวณที่เป็นหนวดนะฮะเพื่อนๆครับสังเกตดูหนวดด้วยนะครับหนวดของที่เป็นของแท้เนี่ยนะครับนี่ฮะดูบริเวณเนี้ย จะเป็นเส้นๆนะฮะเป็นใหญ่ๆเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับนี่ครับ นะครับแล้วก็บริเวณเนี้ยนะฮะจะมี เรียกว่ารูปฟันนะฮะติดอยู่ประมาณ3ซี่นะครับแต่ว่าของพี่นั้นนะครับจะเป็นแบบนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนิดนึงนะฮะ จะเป็นแบบว่านะครับไม่มีฟันเห็นไหมครับไม่มีฟันนะฮะไม่มีฟันบริเวณนี้นะครับ นะริมฝีปากนี้จะเป็นเล็กๆแต่ที่เป็นของแท้เนี่ยนะครับจะมีฟันเห็นไหมครับ1 2 3เป็นคมชัดมากเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือนะครับ ในส่วนของคิ้วนี่นะครับคิ้วนี่จะเป็นเส้นๆเห็นไหมครับเพื่อนๆฮะนี่ของแท้นะฮะผมอธิบายให้ฟัง นะครับก็คือจะเป็นเส้นๆนะฮะจะเป็นเส้นๆเป็นขนเหมือน เรียกว่ารูปที่มีชีวิตนะครับจะดูแบบดูคมมากถ้าเป็นพระก็คือแบบ พระคมๆอะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับแต่ว่าของคุณพี่นั้นจะเป็นโล้นๆนะครับเห็นไหมฮะ เป็นโล้นๆนะครับเป็นโล้นๆนั้นไม่มีคิ้วนะครับไม่มีคิ้วบริเวณเนี่ย นะครับเห็นไหมเป็นโล้นๆนะฮะเหมือนหลวงจีนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าที่เป็นของแท้นั้นจะเป็นเส้นเห็นไหมครับ จะเป็นเส้นแล้วก็บริเวณนี้จะเป็นงอๆเห็นไหมฮะ งอๆนิดนึงนะฮะอยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ย นะฮะจะเป็นงอๆนะครับคิ้วตรงเนี้ยนะครับจะเป็นงอๆเนี่ยเห็นไหมฮะเหมือนหางงูออกมานิดหน่อยนะฮะประมาณนี้นะครับนี่คือของแท้นะครับแล้วก็บริเวณที่เป็นขอบนี่นะครับจะดูคมชัดมากๆครับเห็นไหมครับบริเวณขอบนี่นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นของแท้นะครับดูตามนะฮะ จะเป็นรูปดาวนี่จะดูสวยงามและเป็นหยักๆแต่ว่าที่พี่คุณพี่ส่งมาเนี่ยจะเป็นกลมๆ ความคมของ ดาวนี่นะฮะไม่คมเห็นไหมฮะ ไม่คมไม่แหลมนะฮะแต่ของแท้นี่จะแหลมนะฮะสังเกตดู เห็นไหมครับจะมีความแหลมนะครับแล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆสังเกตนะครับสังเกตดูนะครับสังเกตดูนะฮะบริเวณนี้นะครับ นี่ครับตรงที่เป็นภาษาจีนนี่ฮะตรงนี้จะเป็นเหมือนเลข8และตรงนี้จะจดกันนะฮะ นี่จุดที่ท่านควรสังเกตด้วยนะครับ นี่ตรงนี้จะจดกันแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเลข8นะครับแต่ว่านะครับของคุณพี่นั้นมาดูกันครับ นี่ครับ ของคุณพี่นั้นเลข8จะไม่จดกันเห็นไหมครับจะห่างกัน อย่างเห็นได้ชัดเลยครับจะห่างกันเห็นไหมฮะไม่ติดกัน นี่นะครับผมกำลังจะบอกเพื่อนๆว่านะครับเราดูกันตรงไหนนะครับเพราะว่าเหรียญที่ผมเคยบอกแล้วว่าเหรียญที่มีราคาสูงนั้น จะมีของลอกเลียนแบบนะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมซูมนิดนึงนะครับเอาความชัดเจนไป บริเวณนี้นะครับจะเป็นจุดเหมือนเขาเรียกว่าไฝอะฮะเป็นจุดไฝแล้วก็บริเวณใต้ตานี้นะฮะจะเป็นแหลมๆนิดนึงนะครับบริเวณนี้แต่ว่าของคุณพี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงไฝเนี่ยจะไม่ชัดเจนเป็นลางๆและบริเวณนี้ไม่มีครับเห็นไหมฮะที่ถุงใต้ตานี่นะฮะถุงใต้ตานี่ก็จะมีแหลมๆออกมานิดนึงเห็นไหมครับ นี่คือของแท้นะครับแล้วเรามาดูกันในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังนะฮะเพื่อนๆครับดูให้ดีนะครับ ถ้าใช่เนี่ยโอ้โหแสดงความยินดีด้วยเลยนะครับเพราะว่าแจ็คพอตแตกเนี่ย50 ล้านนะครับเหรียญนี้นะครับมีราคา50 ล้านนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูบริเวณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู บริเวณ ที่เป็นรูปดาวนี่นะฮะที่เป็นรูปดาวนี่นะครับ ความคมของตรงนี้เนี่ยนะครับจะคมกว่าเห็นไหมฮะจะเป็นแบบเหมือนหยิบๆหยบๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าของคุณพี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราดูไม่ชัดเจนหรือไม่ละเอียดเนี่ยนะฮะเราก็จะไม่รู้ว่าของจริงของปลอมเป็นยังไงตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนไม่มีคมไม่มีอะไรนะฮะเป็นลื่นๆเป็นกลมๆนะฮะ นะครับแต่ว่าของแท้นั้นจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับจะแตกต่างกันอยู่นะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับโอ้มีหลายจุดนะฮะที่ต้องบอกว่านะครับแตกต่างกันมากเลยนะครับแล้วก็นะฮะมาที่จุดที่เรียกว่านะครับตรงนี้ฮะตัวหักเหลี่ยมนี่นะฮะ ตัวที่เป็นม้วนธงนี่นะฮะม้วนธงนี้ก็คือเหมือนว่าเป็นผ้าเนี่ยนะครับเป็นผ้านี่ม้วนเข้ามาเห็นไหมฮะจะเป็นเหมือนผ้าม้วนเข้ามาในรูปธงเนี่ยฮะมากับเสาธงเนี่ยนะครับแต่ว่าของคุณพี่จะเป็นแบบนี้ฮะเห็นไหมครับไม่มีนะครับไม่มี จะเป็นตรงขึ้นไปเป็นเสาธงขึ้นไปเลยแต่ว่าม้วนนี่ไม่มีม้วนนี่หายไปนะครับแล้วก็ในส่วนนี้จุดนี้ด้วยนะครับจุดนี้ด้วยนะฮะตัวนี้จะเป็นม้วนข้างบนแล้วก็เหมือนหักมุมฮะตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าของพี่เนี่ยนะครับมันจะเป็นลื่นเลยเห็นไหมครับ จะไม่มีหักมุมอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่ฮะ นะครับไม่มีหักมุมเป็นม้วนมาเลยนะครับนี่คือจุดที่ดูง่ายๆก่อนนะครับในเรื่องของนะฮะเราจะดูกันว่าเหรียญไหนที่มีราคานะครับ50ล้านนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็นะครับ Siam Channel ก็หยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับว่าเราสังเกตจุดไหนก่อนนะครับว่าที่มีราคาสูงนะครับในจุดที่ผมแนะนำนะครับแล้วก็ดูที่รูปดาวนี่จะแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆข้างหลังก็เหมือนกันนะฮะรูปดาวนี่จะแตกต่างนะครับนี่คือของแท้นะครับรูปดาวนี่จะคมมากเลยเห็นไหมครับ นี่ฮะจะเป็นคมๆแหลมๆแต่ว่า เหรียญที่คุณพี่ส่งมาเห็นไหมครับความคมนั้นจะหายนะครับจะเป็นตู้ๆหน่อยเห็นไหมฮะจะแตกต่างกันอยู่นะครับระหว่างของแท้กับของเทียมนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สังเกตดูนะครับบริเวณนี้เช่นกันนะครับบริเวณนี้จะเป็นเหมือนปึกๆหนาๆ สังเกตดูนะครับบริเวณนี้จะเป็นปึกๆหนาๆนะฮะ เหมือนกระดาษพับนะฮะเหมือนกระดาษพับย่นเข้ามาเขาจะทำให้ละเอียดมากเนี่ยก็สวยมากแต่ว่าของคุณพี่นั้นจะไม่มีปึกเห็นไหมครับ จะเป็นล่องมาเลยฮะล่องมาเลยเนี่ยฮะ นะครับดูสังเกตดูนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูให้ดีนะครับระหว่างของแท้กับของเทียมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้ก็นะครับมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับในส่วนของคุณพี่นะครับที่ส่งเข้ามาก็นี่นะครับที่ส่งเข้ามาเนาะนะครับก็ถือว่าจากพี่อมรินทร์นะครับขอบคุณนะครับพี่นะครับถือว่าเก็บสะสมไว้ได้นะครับก็ถือว่านะครับให้มาเป็น case study นะฮะหรือว่าเคสตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนั้นดูกันว่านะครับของแท้ของเทียมเป็นอย่างไรนะครับว่านะฮะจุดไหนที่เป็นของแท้ของเทียมนั่นเองนะครับนี่ฮะถ้าเป็นแบบนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะไปเจอของปลอมแล้วก็เพื่อนๆซื้อมาในราคาที่สูงก็ขาดทุนทันทีนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เอาไปเป็นนะครับ คลิปตัวอย่างนะครับพอได้สังเขปนะครับว่าจุดไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับในส่วนของเหรียญที่มีราคาสูงขนาดนี้นะครับสูงถึง50ล้านนั้นนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆว่าถ้ากรณีเขาจะซื้อนั้นเขาต้องมีการชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็มีการพิสูจน์นะครับว่าเป็นของแท้ของเทียมไหมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหรียญที่มีราคาสูงนั้นก็ย่อมมีในส่วนของ เหรียญที่มีการลอกเลียนแบบนั่นเองนะครับจึงอยากจะฝากคลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆนักสะสมนะครับฝากแชร์ให้หน่อยนะครับไปถึงนักสะสมมือใหม่ของเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับในส่วนของการดูแบบเบื้องต้นนะครับยังมีการดูแบบอีกหลายจุดนะครับแต่นี่คือจุดเบื้องต้นนะฮะที่ Siam Channel นั้นหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับหวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับหากใครชอบคลิปนี้ขอความกรุณากดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ